ก็กราบสวัสดีทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nini T Gamer นะครับผมวันนี้ผมจะมาสอนแนวทางการเดินเกมของ Floryn นะครับในตำแหน่ง jungle นะส่วนใครอยากรู้วิธีการรำหรือว่าเทคนิคการรำนะครับหรือว่าควรฝึกยังไงนะครับผมได้ทำคลิปแยกออกมาแล้วเราสามารถไปดูกันได้เดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้นะครับผมโอเคก่อนที่เราจะไปดูคลิปการเดินเกมนะครับใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กดติดตามแล้วกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนก็ฝากทุกคนกดให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับโอเคเดี๋ยวเราเข้ามาในเกมเลยนะครับอย่างแรกการอัพ skill นะครับฟอร์เรนจะอัพ skill หนึ่งก่อนนะครับเพื่อมาฟาร์มนะ skill หนึ่งจะฟาร์มเร็วกว่า skill สองนะครับพอเราเวลต่อไปนะครับเราจะอัพ skill สองนำแล้วก็เน้น skill สองเยอะๆนะครับเพราะว่า skill สองเนี่ยเป็น skill ที่มี damage นะ skill หนึ่งเอาไว้แค่ปาดอกนะครับสำหรับการอัพ skill ก็มีแค่นี้ส่วนการเริ่ม buff นะครับเกมนี้สาเหตุที่เราเริ่มจาก buff ฟ้าก่อนเพราะว่าเลนล่างเนี่ยถ้าเราดูจาก minimap จะเห็นว่าเลนล่างเนี่ยจะเป็นมาลอดนะครับเป็นตัวที่มีการเคลื่อนที่น้อยหรือว่ามี skill หนีน้อยนั่นเองเราก็เลยเลือกที่จะจบล่างนะเพราะว่ามีเปอร์เซ็นต์ในการ gank เลนสำเร็จหรือว่ามีเปอร์เซ็นต์ที่เราจะได้ kill สูงกว่านะครับถ้าเราไปเลนบนเนี่ยจะมีอลิสแล้วก็ carry นะครับอีกอย่างหนึ่ง mage เขาหรือว่าป่าเขาอาจจะไปเติมได้นะครับนี่ก็คือเหตุผลที่เราเลือกที่จะไปจบเลนล่างนะพอเรา buff ตัวแรกเสร็จแล้วนะครับเคลียร์ creep เล็กเสร็จแล้วเราก็ควรมาแท็กกลางนะส่วนมากแล้วป่า patch นี้เขาจะมาแท็กกลางตลอดนะครับผมเพราะว่าการที่เราแท็กกลางเนี่ยมันจะเพิ่มทั้งเลเวลแล้วก็การเงินทำให้เรารวยขึ้นแล้วก็ gank เร็วขึ้นนั่นเองนะครับใครที่เล่นป่านะครับอย่าลืมแท็กกลางนะผมแนะนำช่วงเวลสามเนี่ยสำคัญมากเรามาแท็กกลางแล้วก็เอาตังค์ด้วยเนี่ยจะดีมากนะครับพอเรามาแท็กกลางเสร็จแล้วก็มาฟาร์ม buff ของเราต่อนะอ่าตอนนี้ก็จะเข้าสู่ในเกมแล้วนะครับพอเราฟาร์มเสร็จเราก็เลือกที่จะมาทำเลนต่อนะแล้วช็อตนี้มาหลอดเข้าอยู่ตรงพุ่มพอดีนะครับเราก็เลย ulti ย่นระยะไปแล้วก็ลำตาม step หรือว่าตามสไตล์เรานะครับช็อตนี้เราก็ punish slow แล้วก็ลำไปนะครับแล้วก็ได้ kill มาหลอดด้วยช็อตนี้พอเราฆ่ามาหลอดเสร็จแล้วนะครับเราดูตรง minimap โอเมนเนี่ยมาเลนล่างไม่ทันอยู่แล้วเราก็เลยเลือกที่จะเอา creep ไปหมดเลยนะช็อตนี้พอเราเอา creep เสร็จเราดูตรง minimap ต่อนะครับก็จะเห็นว่าเลนบนเนี่ยกำลังมี fight อยู่นะครับเราจะมาแท็กเลนกลางปกติเราเอาล่างเสร็จเราก็จะมาแท็กเลนกลางนะแต่ถ้าเราดูจาก minimap เลนบนนะครับเพื่อนกำลัง fight กันอยู่นะเราก็เลยต้องทิ้ง wave กลางแล้วก็มาตามเพื่อนหรือว่ามา fight กับเพื่อนนะครับพอเรามาเติมเพื่อนแล้ว fight มันจบนะครับเราก็เลยเลือกที่จะเอามังกรต่อนะพอเราเอามังกรเสร็จเนี่ยตอนนี้ก็คือเวลาที่เราควรฟาร์มนะครับหรือว่าเวลาที่เราควรไล่ buff หรือว่าเอา buff ของเราให้หมดนะเพราะว่าถ้าเราไป gank ในจังหวะนี้มันจะทำให้เราฟาร์มช้าด้วยนะครับ buff เราเกิดเราควรมาเอา buff ก่อนแล้วเราก็ไล่ timing อย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับเห็นไหมพอตรงไหนเกิด fight เราค่อยไปเล่นนะครับดูว่าเพื่อน fight ตรงไหนบ้างเล่นตรงไหนบ้างเราต้องดู minimap ตลอดนะพอเราฟาร์มเสร็จก็เหมือนเดิมเลย timing นะครับผมเราก็มาแท็กกลาง แล้วก็มาไล่ buff เหมือนเดิมนะครับแต่ตอนที่เรา tag กลางหรือว่าไล่ buff เนี่ยเราก็ควรดูจังหวะด้วย หรือว่าดู minimap ด้วยนะครับเราจะได้รู้ว่าถ้าเพื่อน fight ตรงนี้เราควรไปเติมนะไม่ใช่มาเอา buff นะครับแต่ตอนนี้มันยังไม่มี fight นะครับเราก็เลยเลือกที่จะมาเอา creep เล็กหรือว่ามาเอา buff ก่อนนั่นเองนะแล้วจังหวะนี้เราเห็น minimap แล้วว่าเพื่อนบวกอยู่นะครับเราก็เลยทิ้ง buff แดงไปก่อนแล้วก็มาเล่น fight กับเพื่อนนะครับก็เห็นว่าเพื่อน fight อยู่แล้วก็ ulti ย่นระยะแล้วก็ไปลำใส่มาลอดนะครับช็อตนี้เราก็ได้ assist ไปหนึ่งนะครับผมพอเราฆ่ามาลอดกับบัตเตอร์ไฟได้นะครับฝั่งตรงข้ามก็จะตายสองคนนั้นเราก็สามารถมาเอา Dark Slayer ก่อนได้นะครับเราควรเอา object ต่างๆนั้นในเวลาที่เราสามารถเอาได้นะครับถ้าฝั่งตรงข้ามเกิดแล้วเรากลับมาเอาเนี่ยโอกาสที่เราจะ fight แพ้เนี่ยหรือว่ามีโอกาสโดนแย่ง object สูงนะเราก็เลยต้องรีบเอานะครับพอเราเอาเสร็จเนี่ยจะเห็นว่า creep เลนล่างเนี่ยเพื่อนกำลังตีอยู่แล้ว creep เข้าพอดีเราก็จะมา tag wave ล่างเพื่อความรวยนะครับพอเรา tag เสร็จก็เหมือนเดิม buff แดงหรือว่า creep เล็กเรายังอยู่นะครับเราก็ เลือกไปฟาร์ม buff ก่อนนะครับพอเราเอา buff เอาอะไรเสร็จนะครับจะเห็นว่า creep กลางเนี่ย wave เข้านะแต่ถ้าเราดูจาก minimap จะเห็นว่าเลนบนเนี่ย fight อยู่นะครับเราก็เลยต้องทิ้ง creep กลางนะครับแล้วก็มา fight กับเพื่อนๆนะถ้าเราดูเวลาตอนนี้นะครับก็จะสี่นาทีแล้วถ้าเพื่อนเรา fight แพ้หมดเนี่ยก็จะทำให้ป้อมเราแตกนะเพราะฉะนั้นเราต้องรีบมาช่วยนะรีบมาช่วย fight นะแล้วดูอย่างช็อตนี้ซาต้าแหลมนะครับเราก็ชิ่ง creep แล้วก็ ulti แล้วก็ลำนะแล้วก็ดอกไปนะครับแต่ก็ดอกไม่โดนนะคิกซี่ยกดอกทะลุตัวนะครับแต่ซาต้ายังตายอยู่นะแล้วช็อตนี้เพื่อนเราก็ไปฆ่าอลิสอีกทีหนึ่งนะครับก็ทำให้ช็อตนี้เรามาเติมแล้วได้ไปถึงสองตัวนะครับไม่พอเรายังได้ป้อมอีกนะช็อตนี้ก็ถือว่าคุ้มไปนะครับพอฝั่งตรงข้ามตายหมดไม่มีตัวกันป้อมเราก็มาตีป้อมชิวๆนะ ก่อนที่เราจะไปทำอะไรนะครับก็จะมี creep wave เข้าเราก็ดู creep wave เราด้วยนะครับ creep wave เรากับ creep wave เขาเนี่ยจะอยู่ที่เดียวกันนะคือถ้าเราไม่รู้ว่า creep wave เขาอยู่ตรงไหนเราก็ดู creep wave เรานะครับพอเราไม่มีอะไรทำแล้วก็เหมือนเดิมนะครับ buff ฟ้า object creep เล็กเรายังเหลืออยู่นะครับเราก็รีบไปเอาเลยนะรีบไปฟาร์ม timing ของเรานะครับแล้วก็รอดูว่าเพื่อนเราจะเล่นยังไงต่อครับตอนนี้ก็เหลือแค่ป้อมกลางป้อมเดียวนะที่เราต้องเอานะถ้าเราได้ป้อมกลางอีกป้อมหนึ่งเราจะเล่นง่ายนะครับถ้าเราจะเอาป้อมกลางแบบง่ายๆนะครับคือเราต้องดันเลนข้างให้สูงนะเพื่อที่จะทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยแบ่งคนไปกันเลนนะแล้วเราก็มารวมกลางแล้วเอาป้อมนะครับถ้ามันดูอย่างช็อตนี้ซาต้าเปิดไฟนะครับเราก็หาจังหวะเข้านะจังหวะที่เราเข้าเราก็แปะ ulti ก่อนนะครับเพื่อที่เราจะไม่โดนซีซีแล้วเราก็ลำตาม step ของเราไปนะครับช็อตนี้ก็ทำให้เราได้บัตมาตัวหนึ่งแล้วมาหลอดช็อคมาสวนนะครับเรามีดอกอยู่เราก็ปาแล้วก็ลองลำไปก่อนนะครับพอเราเข้าไม่ถึงตัวแล้วเราก็ถอยนะตอนนี้จะเห็นว่าเราไม่มีเลือดแล้วนะครับเราก็เลือกที่จะไปฟาร์มต่อนะตอนนี้ถ้ามาดูของผมนะครับก็จะเป็นขวานแล้วก็ผมจะออก Knight's Plate มาก่อนนะครับเพราะว่าเกมนี้ฝั่งตรงข้ามจะเป็นฮีโร่ burst ซะส่วนใหญ่แบบมี damage นะครับแล้วก็มี ซี ซี นะครับเราก็เลยเลือกที่จะออกของกันมาก่อนนะครับเพราะว่าฟอร์เรนถ้าเรามี damage เยอะแค่ไหนแต่เราไม่ได้รำมันก็จะไร้ประโยชน์นะครับเพราะฉะนั้นเราจะออกของให้เรา ได้ลำก่อนนะครับแล้วค่อยออก damage ตามมานะเดี๋ยวเรามาดูอย่างช็อตนี้นะครับ wave ล่างเราสูงเนี่ยเราต้องคิดไว้แล้วว่าฝั่งตรงข้ามมีโอกาสมาเคลียร์นะครับช็อตนี้เราก็เลือกที่จะรอดักตัวที่มาเคลียร์นะครับตอนนี้เราก็เจอละว่ามาลอดเนี่ยเคลียร์อยู่แล้วช็อตนี้เราเผลอไปเห็นบัสนะครับเราก็เลยเปลี่ยนเป้าหมายเป็นบัสแทนนะแล้วจังหวะนี้บัสเดินมาพอดีเราก็เลยแปะ ulti แล้วลำบัสเสร็จนะพอลำบัสเสร็จตัวเราไหลไปหามาลอดนะครับเราก็ลำมาลอดต่อเลยแล้วก็มาลอดตายเราก็ไปลำซาต้าอีกนะครับก็ช็อตนี้ทำให้เราได้ถึงสาม kill แต่เสียคิซี่ไปตัวเดียวถือว่าคุ้มมากนะครับพอเรา fight เสร็จฝั่งตรงข้ามตายสามนะแล้ว buff ฟ้าเกิดเราก็เลือกที่จะเอา buff ต่อนะครับแต่ฝั่งตรงข้ามมานะเราก็เลยต้องถอยก่อนนะครับแล้วเห็นแล้วว่าเพื่อนเราจับโดนผมก็เลยเลือกที่จะมาลำต่อนะแล้วก็จังหวะนี้เพื่อนเราตามสุดนะครับเราก็เลยต้องเข้าไปเล่นกับเพื่อนในป้อมนั้นแล้วช็อตนี้เราก็ได้ไปอีกสอง kill นะครับก็ถือว่า fight นี้เราได้ถึงห้าตัวนะครับแต่เสียแค่ตัวเดียวนะก็คือคิกซีนนะครับก็ fight นี้ทำให้จากเกมนำแล้วเกมยิ่งนำไปอีกนะครับพอเรา fight เสร็จเราไม่มีอะไรทำเราไม่มีเลือดนะครับเราก็เหมือนเดิมกลับมาฟาร์มต่อหรือว่ากลับมาเอา object นะครับระหว่างที่เราฟาร์มเนี่ยเราก็ควรดู minimap ไปด้วยว่าเพื่อนเราเล่นตรงไหนหรือว่าอาจจะมี fight ตรงไหนนะครับเราจะได้ตามทันนะถ้าเราดู minimap อย่างช็อตนี้จะเห็นว่า wave บนเนี่ยฝั่งตรงข้ามอยู่เยอะนะครับเราก็เลยเลือกที่จะมารอซ้อนเพื่อนก่อนเผื่อมีโอกาสเกิด fight นะครับระหว่างที่ฝั่งตรงข้ามเคลียร์ creep เนี่ยเราก็ลองดักดูนะครับแล้วช็อตนี้อลิสมาพอดีนะครับเราก็เลยแปะ ulti แล้วก็ลำไปนะครับอย่างช็อตนี้ผมเก็บดอกไม่โดนนะครับก็ทำให้ต้องตีไปก่อนนะแล้วก็ลำไปนะครับแล้วซาต้าบินนะแต่ยังมีเพื่อนฮิวให้อยู่นะครับทำให้เรากล้าเล่นต่อนะแล้วช็อตนี้เราก็ชนะ fight อีกรอบนึงนะครับฝั่งตรงข้ามตายสี่ตัวเราไม่ตายสักตัวนะครับถือว่าคุ้มมากพอฝั่งตรงข้ามตายสี่ตัวแล้วเราเห็นแล้วว่า creep เรากำลังมานะเราก็เลยเลือกที่จะกดดันแล้วก็ป้อมกลางก่อนนะครับแล้วจังหวะนี้คิกซี่พยายาม flicker ยกนะก็ทำให้ไล่บัตไปได้บัตก็กันไม่ได้นะครับเราก็เลือกที่จะตีป้อมก่อนแล้วยังมี creep อยู่นะครับเราก็เลยเลือกที่จะลองจบดูว่าจะจบได้ไหมนะครับผมก็รอจังหวะนะแล้วตอนนี้ creep ก็เข้าแล้วนะแต่เหลือ creep ตัวเดียวนะครับเราก็เลยไม่กล้าเข้าสุดนะแล้วผมก็ดู minimap จะเห็นว่า creep ล่างเนี่ยเข้าป้อมแล้วผมก็เลยเลือกที่จะมาตีป้อมนะครับแต่จังหวะนี้เพื่อนเหมือนโดนไฟนะผมก็เลยพยายามจะมาช่วยนะครับแล้วมาหลอดช็อคมาเราก็เลย ulti ลำส่วนไปนะครับแต่ก็ไม่ได้เกิด fight อะไรนะครับระหว่างนี้เราก็พยายามจะกดดันเอาป้อมล่างนะแต่ฝั่งตรงข้ามมี skill เคลียร์ creep นะครับทำให้ creep ตายเร็วมากผมก็เลยต้องถอยก่อนนะเราจะไม่ฝืนขึ้นป้อมนะครับถ้าเราฝืนขึ้นป้อมแล้วฝั่งตรงข้ามได้ kill หรือว่าได้ฆ่าเราเยอะเกินเนี่ยมันอาจจะทำให้เกมฝั่งตรงข้ามเนี่ยกลับมาสูสีได้นะระหว่างที่เราถอยเนี่ยจะเห็นว่า Dark Slayer ก็เหลืออยู่หรือว่า buff ฟ้า buff แดงมังกรก็ยังเหลือนะครับเราก็เลยเลือกที่จะกลับไปเอา object ต่างๆก่อนนะครับแล้วก็ค่อยทำ wave ขึ้นมาใหม่นะเพื่อความชัวร์นะตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรนะเราก็เลือกที่จะไปเอา object ต่างๆก่อนนะครับพอเราเอา object หมดแล้วก็ค่อย set fight แล้วก็ขึ้นไปอีกรอบนึงนะตอนนี้เป็นช่วงระหว่างฟาร์มนะครับยังไม่มีอะไรแล้วก็แค่ดูว่าฝั่งตรงข้ามมีฮีโร่ไหนหลุดบ้างเราจะสามารถไปปิดได้ไหมตอนนี้ยังไม่มีตัวไหนหลุดมานะครับจะเห็นว่าเลนบนเนี่ยบัตสู้กับโอเมนนะเราก็เลยเลือกที่จะเดินขึ้นไปซ้อนโอเมนนะครับเพื่อฝั่งตรงข้ามมาซ้อนบัตอีกทีหนึ่งนะแต่ก็ โอเมนสู้บัตไม่ได้นะครับทำให้ช็อตนี้โอเมนเราตายฟรีนะครับพอโอเมนเราตายเราก็ต้องกลับมาเอา object หรือว่ารอโอเมนเกิดนะครับเราจะไม่ฝืนขึ้นหรือว่าไม่ฝืนเล่น สี่ห้า นะครับถ้าเราฝืนเล่น สี่ห้า แล้วเรา fight แพ้เนี่ยฝั่งตรงข้ามเงินจะเริ่มเท่าเรานะครับจะทำให้เราเล่นยากขึ้นเพราะฉะนั้นเราจะรอให้ครบ ห้าห้า นะระหว่างนี้เราก็เอามังกรไปก่อนนะครับตอนนี้ถ้าดูจาก minimap จะเห็นว่าฝั่งตรงข้ามพยายามเอาป้อมกลางอยู่นะครับตอนนี้เรามังกรเสร็จแล้วผมเป็นฟอร์เรนเราสามารถแปะ ulti แล้วลำได้นะผมรู้ถึงประสิทธิภาพของฟอร์เรนนะช็อตนี้เราก็เลยแปะ ulti แล้วลำไปนะครับตอนนี้แปะ ulti ให้โดนแล้วก็ลำนะครับลำตัวที่อยู่ใกล้ๆก่อนนะครับเพราะว่าเราตามไม่ทันนะพอบัตมาเราก็ลำบัตก่อนนะครับแล้วช็อตนี้เราก็ได้มาสอง kill นะแต่ก็เสียคิกซี่ไปนะครับก็ถือว่าคุ้มเหมือนเดิมนะครับพอเราชนะ fight เสร็จเราก็พยายามกดดันเลนล่างต่อนะถ้าเราดูจาก wave creep เนี่ยจะเห็นว่า Dark Slayer กำลังจะเดินมานะแต่ถ้าเราดู minimap อีกทีจะเห็นว่ามันม่วงตรง wave กลางเนี่ยจะเข้าก่อน Dark Slayer นะครับเราก็เลยเลือกที่จะมากดดันตรงกลางก่อนนะพอ creep ตรงกลางโดนเคลียร์นะครับเราก็จะไปเอาล่างต่อนะครับระหว่างที่ creep ยังไม่โดนเคลียร์เราก็พยายามกดดันฝั่งตรงข้ามก่อนนะครับแล้วช็อตที่ผม ulti ใส่มาหลอดเราไม่โดนนะแต่ก็ออกไม่ได้นะครับเราก็เลยลำลำนะแล้วก็เพื่อนมารับนะครับแล้วก็หาจังหวะออกอยู่แล้วก็โดนใบแล้วก็โดน stun ด้วยนะครับเราก็พยายามหาจังหวะออกมาเดิมแล้วโดนมาหลอดช็อกนะครับเราไม่รู้จะหนีไปทางไหนแล้วนะช็อตนี้เราก็ต้องมอบนะก็ทำให้ช็อตนี้เราตายไปถึงสี่ตัวนะครับก็เป็นความผิดของผมเองนะที่แบบแปะ ulti ไม่โดนนะครับตอนแรกเราจะไปดันล่างต่อนะแต่ก็เห็นมาหลอดแหลมเราก็เลยลองเปิด ulti ลำนะครับถ้า ulti โดนก็จะลำได้แต่ผม ulti ไม่โดนนะทำให้ช็อตเนี่ยเสียหายเยอะนะครับแต่ก็ยังดีที่เรายังได้ป้อมล่างมานะโอเคแล้วตอนนี้เราก็เกิดแล้วนะครับผมฝั่งตรงข้ามพยายามดันมานะเราก็เห็นแล้วว่าฝั่งตรงข้ามดันมานะครับพอเราเกิดแล้วคนเราเยอะกว่านะเราก็พยายามไปกดดันฝั่งตรงข้ามก่อนนะแต่ก็น่าจะวิ่งตามไม่ทันนะครับเราก็เลยต้องรีบมาเคลียร์ wave กลางนะครับถ้าเราดูจาก wave creep จะเห็นว่า wave creep เนี่ยชนนะและจังหวะนี้ผมมองเห็นซาต้าพอดีเราก็เลยเลือกที่จะ ulti พยายามฆ่าซาต้านะครับแต่ก็โดนอลิส stun ไว้ก่อนนะทำให้ช็อตนี้ซาต้ารอดไปนะครับเพราะฝั่งตรงข้ามไม่มีเลือดแล้วนะครับผมแต่เรายังไม่ไปฝืน fight นะถ้าเราไม่มีจังหวะนะครับเพราะว่าตอนเนี่ยคิกซี่เราตายอยู่เราก็เลยเลือกที่จะดักหรือว่าทำ wave ก่อนนะครับจะเห็นว่าโอเมนเนี่ยกำลังจะไปทำ wave บนนะครับแล้วก็ wave ล่างเนี่ย creep เราก็อยู่ตรงกลางแม่น้ำแล้วเราไม่จำเป็นต้องรีบอะไรนะครับแล้วเราก็รอดักไปเรื่อยๆรอดูว่าฝั่งตรงข้ามโผล่ตรงไหนบ้างนะครับแล้วช็อตนี้ซาต้าก็พยายามจะเอากลางนั้นแล้วผมก็ดักบัตได้นะครับเราก็เลยเลือกที่จะลำบัตก่อนนะแล้วช็อตนี้ผมลำขัดนะครับคือลำไม่ดีเลยช็อตนี้นะก็ลำแบบติดๆขัดๆนะก็ทำให้บัตรอดไปอีกนะถ้าช็อตเมื่อกี้เราลำไม่พลาดนะครับบัตตายแน่นอนนะพอเราไม่ได้อะไรแล้วฝั่งตรงข้ามไม่มีเลือดนะครับแต่เรายังมีเฮเลนนะครับที่เติมเลือดให้ตลอดเราก็เลยเลือกที่จะมาเอา Dark Slayer ต่อนะระหว่างที่เราเอา Dark เนี่ยจะเห็นว่ามังกรจะเกิดนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องรีบ set fight หรือว่าทำ wave เพื่อที่จะไปเอามังกรต่อนะครับพยายามเอาให้ได้สอง buff เพื่อความได้เปรียบในการ fight นะตอนนี้ wave ล่างเราไม่ต้องเป็นห่วงแล้วนะครับผมเพราะว่าป้อม ล่างเขาแตกแล้ว wave เราตัวโตกว่านะ เราก็เลยต้องมาโฟกัสบนนะครับ อีกอย่างหนึ่งป้อมฝั่งเขาเหลือแค่เลนบนนะครับ ที่ยังไม่แตกถ้าเลนบนแตกเนี่ย ก็จะทำให้เป็น mega creep นะครับ จะทำให้เราเล่นง่ายขึ้นนะ ระหว่างที่เราปล่อย dark ไปแล้ว เราก็มามังกรก่อนนะครับ รอมังกรเดินถึงป้อมนะ เราค่อยไป fight นะครับ wave ล่างไม่ต้องไปสนใจมันตอนนี้ ถ้าไม่มีฝั่งตรงข้ามมาเคลียร์เกินครึ่งแม่น้ำนะ ยังไงมันก็ดันอยู่แล้วนะครับผม เพราะว่าเราได้ Dark Slayer แล้วก็เป็นมันม่วงด้วยนะ ก็เหมือนเดิมนะครับ ระหว่างที่เรามังกรเนี่ยเราก็ดู minimap จะเห็นว่าเมื่อกี้ฝั่งตรงข้ามโผล่ตรง buff แดงนะ อ่า แล้วถ้าเรามาดูอีกทีนึงเนี่ย จะเห็นว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยโผล่ buff แดงเยอะเลย เพราะฉะนั้นเราก็มาดักรอนะครับเผื่อจะมีตัวแหลมนะ เราสามารถไปเปิดไฟให้เพื่อนๆได้นะครับ แต่ต้องแปะให้โดนและช็อตนี้เพื่อนเราก็โดนเปิดนะ แล้วผมก็ ulti สวนไปแต่ไม่โดนนะครับ เราก็เลยเลือกที่จะมาลำตัวหลังก่อนนะครับ พยายามล้วงตัวหลังให้เพื่อนก่อนนะ แต่ช็อตนี้ผมก็ลำตายไปตัวหนึ่งนะครับ แต่พยายามจะมาเอา carry อีกตัวหนึ่งแต่ก็ไม่ไหวนะครับ damage เขาเยอะเกินนะ ถ้าเรามาดูจากสกอร์ตอนนี้ก็จะเป็น สี่ ต่อ สาม นะ แล้วตอนนี้มาหลอดก็ตายไปก็เหลือฝั่งตรงข้ามตัวเดียวนะครับ แล้วเรามีถึง สี่ คนเนี่ยโอกาสจบป้อมเยอะอยู่แล้วนะครับ อีกอย่างหนึ่ง wave creep ก็เข้านะไม่น่าเป็นห่วงแล้วนะครับ ดูแล้วว่าทีมเราจบได้แน่นอนนะ อ่า แล้วทีมนี้เราก็ชนะไปนะครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนสำหรับคลิปสอนแนวทางการเดินเกม Florentino นะครับ หากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะ แล้วใครอยากให้ผมเล่นตัวอะไร หรือว่าสอนแนวทางการเดินเกมแบบไหนนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะ ถ้าผมมาเห็นคอมเมนต์ของคุณ คลิปหน้าอาจจะเป็นคลิปของคุณนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ